ผมก็มีเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นในชีวิตเหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะเล่าเพื่อให้พวกเราเป็นอุทาหรณ์ว่าทำบุญยังไงถึงจะได้ผลของบุญนะครับ คือทุกปีที่ผมทำบุญมาเนี่ย ก็ต้องกราบเรียนว่าผมทำบุญบอกเช่นภาวนาว่าจะบริจาคร้อยหนึ่ง ถึงเวลาก็จะค่อยๆเอามาให้ทีละยี่สิบยี่สิบยี่สิบประมาณสักห้าหกเดือนก็ให้มาครบหมดนะครับ หรือบางทีก็จะให้ประมาณสักสามเดือนค่อยๆผ่อน บางทีบางปีนะครับ สมมติเราภาวนาเยอะหน่อยสักสองร้อย เราก็ ทยอยให้ นะครับทีละสักสามสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าทุกปีเนี่ยจะให้หมด แต่สังเกตดูว่า ในแต่ละปีที่เราภาวนาอย่างนี้เนี่ย สมบัติมันมาเรื่อยๆเหมือนกับเงินที่เราผ่อนไปเรื่อยๆนะครับ ปีนี้วันเกิดเนี่ยก็เลยทำอีกแบบหนึ่งวันเกิดปีนี้นะครับวันเกิดปีนี้พอดีมีอะไรดลใจก็ไม่รู้ผมมามารักษาตัวที่ที่ที่วัดนะครับเพราะว่า มีความไม่สบายอยู่หลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะยิ่ง เป็นโรคที่เกี่ยวกับไตนะครับก็มารักษาตัวที่วัดพอดีหลวงพี่ท่านพูดให้ยินนิดเดียวเองท่านบอกว่า ทำบุญทันใจ นะครับผลบุญก็เกิดขึ้นทันทันใดเหมือนกันนะครับปีนี้วันเกิดเนี่ยเดือนมีนา ผมก็มาทำบุญวันเกิดนะครับแต่ว่ามาในลักษณะที่ทำบุญอีกแบบนึงนะครับคือ เราก็ดูว่าเราเหลือเงินอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำเลย ทำเลยแล้วก็บอกสายทองบอกว่าให้เอาเงินเข้าไปเลย นะครับไม่ต้องรอนะครับ แต่แต่แต่ไม่รู้เช็คเด้งครับนะฮะคือบอกให้เขาเอาเข้าไปก่อนนะครับ คือเป็นครั้งแรกเลยที่ทำบุญแล้วก็บอกให้เอาเช็คเข้าไปเลยนะครับ ความจริงก็ไม่ใช่ความลับเลยนะครับก็ทำไปร้อยหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นสิครับมันมหัศจรรย์มากๆคือผมมีบริษัท Land and House นะครับที่เราถือหุ้นโรงพยาบาลอยู่ ชื่อโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ เราถือหุ้นอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดจากราคาตลาดเนี่ยราคาตลาดเนี่ยก็ ซื้อขายอยู่แถวประมาณสักหกบาท นะครับ หกบาทห้าสิบ นะครับ ผมก็ตั้งใจจะขายแต่ว่าเวลาจะขายเนี่ยสภาพตลาดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อตอนประมาณสักไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองนะครับตอนไตรมาสหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งนะครับก็ประมาณหลังวันเกิดแค่วันสองวันนั่นเองนะครับเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น คือ เราบอกขายยังไงเขาก็บอกว่าต้องขายลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ คือจากหกบาทห้าสิบเหลือหกบาท แต่ทันทีทันใด ปรากฏว่ามี คุณหมอท่านหนึ่งที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับ ท่านไปซื้อ หุ้นของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งซื้อโดยไม่ได้ไม่ได้มีใครรู้เรื่องเลยท่านซื้อมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉยๆเลยนะครับ ก็เหมือนกับเป็นเป็นยักษ์ใหญ่ทั้งสองเจ้านะครับ เราเองก็ไม่ได้เป็นยักษ์ใหญ่เลยนะครับผมก็นึกเกิดความคิดขึ้นมาหลังจากที่มาทำบุญวันเกิดแล้วก็ว่าเอ๊ะ เราถือโอกาสนี้ขายหุ้นเราดีกว่านะครับ ก็เอาหุ้นเนี่ยไปบอกขาย นะครับ ผมใช้เวลาบอกขาย เจ็ดวัน นะครับ มี คนใดคนหนึ่งในสองเจ้านี้ก็คือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ นะครับก็ตกลงซื้อเลย นะครับซื้อไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ราคา แปดบาทห้าสิบ เราตั้งใจขายได้ประมาณ สองพันห้าร้อย ล้าน แต่เราขายได้ สามพันห้าร้อย ล้าน ที่ประหลาดยิ่งกว่านั้นนะครับ คือใช้เวลาตกลงซื้อขายกันเนี่ยเจ็ดวันตั้งแต่วันที่แจ้งให้ทราบ ไม่มีการตรวจสอบบัญชี ไม่มีการบอกว่าจะขอกรรมการเพิ่มหรืออะไรทั้งสิ้น ครบเจ็ดวันก็เอาเงินมาจ่ายแล้วก็เอาหุ้นไปเลยผมมีความรู้สึกคล้ายๆว่าฝันไป คือเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ใช่เป็นอานุภาพของบุญนะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วกว่าจะบอกขายเนี่ยต้องมีปัญหาต้องมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะว่าต้องไปขายที่ยุโรปหรือไปขายอเมริกาขายนักลงทุนเพราะว่าปริมาณมันเยอะมากนะครับตอนที่เราจะขายเนี่ยถ้าต้องส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สองพันห้าร้อย เนี่ยผมคงขายได้สัก สองพันสองร้อย แต่นี่เราขายได้ สามพันห้าร้อย ใช้เวลาเจ็ดวันตัดสินใจซื้อขายแล้วก็จบแล้วก็ได้เงินมาเรียบร้อยเลยนะครับหลังวันเกิดอยู่แค่แค่สองอาทิตย์ก็จบแล้วคือหลังจากวันที่ทำบุญใหญ่ นะครับโดยที่ว่าตัดสินใจว่าจากนี้ไปไม่ติดค้างอะไรวัดอีกแล้วทำแล้วทำเลยดีกว่า มีเท่าไหร่ก็ทำแค่นั้น นะครับคือหมายความว่ามีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่ทำไปก่อนเดี๋ยวมันก็จะมีเงินงอกขึ้นมาเองนะครับ เราก็เชื่อในธรรมานี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมามีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีกก็คือตัวโฮมโปร โฮมโปรเมื่อวันเกิด นะครับเมื่อวันเกิดนะครับเมื่อปีนี้นะครับผมต้องกราบเรียนว่าเราดูมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่า เราก็ อยากจะ ทำอะไรเกี่ยวกับบริษัทนี้ขยายกิจการมากขึ้นนะครับบริษัทนี้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนประมาณสักเดือนมีนา วันเกิดปีที่แล้วนะครับ บริษัทมีมูลค่าอยู่ประมาณสัก แปดพัน ล้าน แปดพัน ล้านนะครับผมก็ทำบุญต่อเรื่องมาเรื่อยๆแต่ว่าหลังจากที่ทำบุญมาตอนวันเกิดเนี่ยนะครับคือทำบุญโดยทันทีโดยไม่ได้ติดค้างแล้วก็ นึกอยากทำเท่าไหร่ก็ทำแล้วก็ ไม่ได้ห่วงเลยว่าตัวเองจะมีเงินเหลือเท่าไหร่นะครับคือเอาตำราของดร.กฤษดามานะครับท่านบอกว่าท่านมีเงินเหลือเท่าไหร่แล้วท่านก็ทำหมดนะครับเที่ยวนี้น่าจะทำหมดด้วยนะครับ ผมผมทำตามท่านแล้วนะครับท่านบอกท่านตามผมท่านรวยผมตามท่านผมเลยยิ่งรวยใหญ่เลยนะครับตอนนี้ ปรากฏว่าหุ้นบริษัทโฮมโปรเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับตอนประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยมีมูลค่าอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าล้าน หนึ่งปีหนึ่งปีให้หลังนะครับหนึ่งปีให้หลังมาถึงตอนนี้ก็ประมาณปีหนึ่งกับห้าเดือนปีกับหกเดือนบริษัทโฮมโปรจาก แปดพัน ล้านนะครับวันนี้มีมูลค่า ห้าหมื่นสี่พัน ล้าน และตลอดเวลาที่ตลอดเวลาที่ราคาหุ้นขึ้นมานะครับ ตลอดเวลาที่ผมทำงาน ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับต้องกราบเรียนว่า ผมเองเนี่ย ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ใช้เวลาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่วัด นะครับใช้เวลาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่บริษัทอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บินไปเยี่ยมเยียนเพื่อนที่เมืองนอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ว่า ผมแทบจะไม่ค่อยได้ทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าทำไมสมบัติมันยังไหลมาเรื่อยๆนะครับอันนี้เข้าตำราที่ท่านบอกเลยครับว่าทำบุญไปแล้วเนี่ยได้สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องนะครับคืองานเราไม่ต้องไปทำมากอย่าลืมนะครับว่าบางคนบอกว่าทำบุญแล้วไม่ต้องทำงาน ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าบุญที่เราทำไปเนี่ยจะทำให้เราเกิดความคิดความคิดที่เราบอกว่าเป็นความคิดของเราเองเนี่ยไม่ใช่ความคิดของเราเองนะครับเป็นความคิดที่เกิดจากบุญ คำพูดการกระทำนะครับเกิดจากบุญทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น บางคนบอกว่าไม่จริงอ่ะทำบุญแล้วยังต้องทำงาน ต้องคิดต้องทำหนักผมต้องขอกราบเรียนว่าถ้าจะทำให้ถูกหลักวิชานะครับทำบุญแล้วอธิษฐาน แล้วก็ตั้งใจว่า บุญที่เราทำไปทานที่เราทำไปเนี่ยเราตั้งใจให้ได้สมบัติเนี่ยเพื่อมาต่ออายุพระพุทธศาสนานะครับเพื่อขยายวิชาธรรมกายและพุทธศาสนาเนี่ยไปทั่วทั้งโลกนะครับคือผมก็อธิษฐานอย่างนี้ตลอดเวลานะครับสังเกตดูว่าปีหลังๆเนี่ยอย่างปีเนี่ยผมอายุย่างสามสิบเก้าแล้วนะครับ อีกสามสิบเก้าครบร้อยนะครับอีกสามสิบเก้าครบร้อย นะครับก็ งานแทบจะเรียกว่าไม่ค่อยมีอะไรทำเลยนะครับหลวงพี่ท่านไปเยี่ยมที่บริษัทนะครับเมื่อเดือนที่แล้วท่านไปแวะไปเยี่ยมเพราะว่าท่านอยากจะดูวิธีการแต่งสำนักงานเพื่อเอามาใช้ที่อาคารคุณยายร้อยปีท่านเข้าไปในห้องท่านก็ตกใจเพราะว่าที่ห้องไม่มีกระดาษเลยแม้แต่แผ่นเดียวนะครับมีแต่รูปหลวงปู่อยู่เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทุกวันผมก็เข้าห้องเสร็จก็อธิษฐานนะครับเอาบุญทำงานอย่างเดียวตัวเองก็ไม่ค่อยได้ทำงานอะไรนะครับว่างๆก็แวะไปเยี่ยมได้นะครับเพราะว่าออฟฟิศผมไม่มีกระดาษเลยไม่มีเอกสารเลยเลยแล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่เคยเซ็นเอกสารอะไรอีกเลยตอนนี้นะครับผมคิดว่าอานิสงส์ของบุญที่ทำไปในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยยิ่งตอนนี้นะครับต้องเรียกว่า ทำบุญเกือบจะทุกอาทิตย์เพราะว่ามาวัดเนี่ยมีเรื่องให้ทำบุญได้ตลอดนะครับเดี๋ยวเรื่องยาเดี๋ยวเรื่อง ไปสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเดี๋ยวเรื่องของรัสเซียเรื่องอะไรมีเรื่องให้ทำบุญได้ตลอดเวลานะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆโดยที่ว่าไม่ค่อยได้ดูว่าตัวเองเหลือเงินอยู่เท่าไหร่นะครับพอไม่ไหวจริงๆเนี่ยคือผมแยกกันนะครับระหว่างคนที่จ่ายเงินกับตัวผมเองเนี่ยผมจะไม่ค่อยอยากดูว่าตัวเองเหลือเงินเท่าไหร่เพราะว่าพอดูแล้วเดี๋ยวมันมันเกิดความงกขึ้นมานะครับเราก็ไม่อยากดูว่าเราเหลือเงินเท่าไหร่เราก็ให้คนคนหนึ่งเนี่ยคอยดูแลอย่างเดียวนะครับแล้วให้คนคนนี้ประสานงานอยู่กับ ประสานงานอยู่กับคุณหลวงคุณคุณสายทองหรือหลวงพี่นะครับ คนคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ไม่พูดอะไรทั้งสิ้น ไม่มีสิทธิ์ขัดคอผมนะครับเวลาเวลาผมจะทำบุญเนี่ยผมก็จะทำเสร็จปั๊บผมโทรไปบอกเขาเลยว่าวันนี้ผมทำบุญไปแล้วแค่นี้นะให้เตรียมไว้ด้วยแล้วผมวางสาย เพราะไม่ต้องการให้เขาพูดว่าเงินไม่พอนะครับ เดี๋ยวกลัวเขารีบพูดกลับมาเราฟังแล้วเราใจป้าเราก็วางสายทันทีเลยนะครับ วิธีการอย่างนี้เนี่ยผมทำมาประมาณหลายปีแล้วนะครับ ทำให้เราสามารถทำบุญได้โดยที่ใจได้ผ่องใส ไม่กลัวว่าเงินจะไม่พอนะครับ ต้องขอกราบเรียนว่า ผมคิดว่า พวกเราเองเนี่ย เป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษนะครับ เป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษที่เราตั้งใจ ที่จะเอาธรรมะ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเผยแผ่ไปทั้งโลกนะครับหลวงพ่อท่านเองเนี่ยบอกว่าการที่เราจะมีพระภิกษุได้เนี่ยเป็นล้านรูปเนี่ยเพื่อขยายวิชาไปทั่วทั้งโลกเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในชั่วชีวิตเรา และชั่วชีวิตเราทุกคนในนี้เราจะได้เห็น วิชาธรรมกายและพุทธศาสนาเนี่ย ไปทั้งโลกไปหมดทุกประเทศนะครับพวกเราเชื่อไหมครับ เชื่อไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าทำยังไง เราถึงจะมีพระภิกษุสามเณรเนี่ย มาให้ได้นะครับมีสิ่งที่เรารองรับให้ท่านได้สามารถอยู่ได้จำวัดแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็มีความรู้ที่จะไปสอนคนได้นะครับล้านรูปนะครับวันนี้เป็นวันเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่เราจะก่อสร้างเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการขยายสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้นะครับเป็นการสร้างพื้นฐานของพวกเราคุณรบนะครับเราเป็นการออกไปเสาะหาคุณรบพระนิพพานมาให้ครบก่อน จากตรงนี้แล้วเนี่ยเรากำลังจะสร้างฐานออกไปทั้งโลกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราเห็นนิทรรศการอยู่หน้าห้องนะครับจะมีเรื่องของอาคารต่างๆนะครับเรากำลังจะสร้างหลายอย่างนะครับอย่างแรกที่เรารู้ก็คืออาคารของ พระผู้ปราบมารนะครับซึ่งจริงๆแล้วมีสามอาคารนะครับอาคารแรกที่เราจะลงมือสร้างทันทีนะครับ ก็คืออาคารที่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีพระท่านจะจำวัดได้ประมาณ สองพัน กว่ารูปทั้งหมดสามอาคารเนี่ยจะจำวัดได้ประมาณ หกพัน กว่ารูปนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ต้องเริ่มจาก ที่จอดรถนะครับที่จอดรถเรามีไม่พอ เรามีอาคารที่จอดรถที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณแปดอาคาร อาคารหนึ่งจะจุนะครับรถยนต์ได้ประมาณ สองพันห้าร้อย คันนะครับเพราะฉะนั้นแปดอาคารจะจุรถยนต์ได้ สองหมื่น คันอย่าลืมนะครับเราจะมีคนมาล้านคน นะครับเรายังไม่พูดถึงพระภิกษุอีกหนึ่งล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่รถที่จะมาอย่างเดียวนะครับสมมติว่ามีครึ่งหนึ่งมาด้วยรถยนต์นะครับ ครึ่งหนึ่งมาห้าแสนเนี่ยเราต้องมีที่จอดรถเนี่ยผมว่า เป็นแสนคันด้วยซ้ำไปแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเอาในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราสร้างให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเริ่มต้นสร้างได้ในสักสองอาคารก่อนนะครับก็คือ ห้าพัน พอ ห้าพัน เนี่ยที่จอดรถพวกเราเนี่ยจะสะดวกสบายขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าที่จอดรถเราเนี่ยอันนี้สะดวกสบายมากนะครับมีลิฟต์ด้วยมีทางเลื่อนให้คนที่อายุมากนะครับ คุณป้าคุณน้าคุณลุงเนี่ยนะครับสามารถใช้รถเข็นได้อะไรได้นะครับแล้วก็เข้ามาโดยตรงเข้ามาในตัวสภาเลยนะครับอาคารนี้เราคิดว่าจะลงมือก่อสร้างทันทีนะครับที่เรา พ้นจากกฐินปีนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังมีอาคารอีกอาคารหนึ่งซึ่งน่าสงสารมากคืออาคารของอุบาสิกา คือเราจะสร้างกันมาแล้วเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้าวัดเนี่ยผมก็เห็นแบบอาคารอุบาสิกาแล้วแต่ทันทีทันใดเนี่ยก่อนจะสร้างก็จะมีอย่างอื่นเนี่ยฉกฉวยเอาเงินไปซะก่อนนะครับไปสร้างอาคารนู้นอาคารนี้แม้อาคารอุบาสิกาปัจจุบันเนี่ยก็ยังมุงแฝกอยู่นะครับเราไปดูแล้วเราจะเห็นว่าน่าสงสารมากนะครับแต่ว่าหลวงพ่อบอกว่าเอาไว้ฝึกลูกเอาไว้ฝึกลูกๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้อดทนไปก่อนนะครับ เราก็จะสร้างอาคารอุบาสิกาขึ้นมาอีกหนึ่งหลังนะครับแต่ว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นเป็นแค่จุดเริ่มต้น ถ้าเรามี เงินกองทุนเพียงพอนะครับเราก็จะสร้างอาคารเนี่ยให้พระท่านจำวัดได้ทั้ง หกพัน กว่ารูปเลยนะครับแต่ผมกลัวพวกเราจะไหวหรือเปล่าครับ หกพัน กว่ารูปนี่มันต้องพวกเราต้องทุ่มกันสุดตัวเลยนะครับปีนี้ไหวไหมครับ ต้องขยายห้องสำหรับบรรจุชื่อเนี่ยขึ้นไปอีกหนึ่งเท่าตัวนะครับเราถึงจะสร้างได้ทั้งหมดเนี่ยครับไหวไหมครับ จะเอาที่จอดรถแปดอาคารเลยไหมครับ จะเอารถไฟฟ้ามาวัดไหมครับ เอาแล้วเราเวลาทำบุญเนี่ยเราเราเรานึกแล้วนึกอีกเนี่ยมันจะไหวไหมครับ ดึงมาเอ๊ะแล้วค่าเราเรียนลูกเราจะพอไหมเนี่ย เอ๊ะแล้วพนักงานบริษัทเราเนี่ยจะมีโบนัสจ่ายไหมเนี่ยคือ ตั้งใจทำเนี่ยโอ้โหเต็มที่เลยไหวหมดเลยนะฮะเวลาเดินมามันค่อยๆหล่นไปเรื่อยๆนะฮะ กว่าจะมาถึงนี่นะครับกองหนึ่งยังไม่ได้เลย ตอนมานี่ตั้งใจทำห้องหนึ่งนะครับเดินมาถึงนี่เหลืออยู่กองเดียวเองนะครับ ผมต้องขอกราบเรียนว่าผมเองเนี่ยตอนนี้ทำบุญเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลย นึกอยู่อย่างเดียวว่าต้องทำให้งานของวัดสำเร็จเป็นอัศจรรย์ เราต้องเห็นวิชาธรรมกาย และพุทธศาสนาเนี่ยนะครับไปทั่วทั้งโลกก่อนเราจะหมดอายุขัย เพราะว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับมีความจริงอยู่ข้อหนึ่ง พวกเราทั้งหมดในห้องนี้เนี่ย มาจากที่เดียวกันหมดครับ จริงไหมครับ มีใครไม่ได้มาจากชั้นดุสิตมั้งครับ มีใครไม่ได้มาจากวงบุญพิเศษมั้งครับ ไม่มีเลยพวกเรามาด้วยกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลากลับไปเนี่ยนะครับ อย่าลืมว่าเรากลับไปแล้วเราจะมองหน้ากันได้ไงถ้าบอกว่าเรายังขยายไม่ครบเลย ลงมาเกิดก็ลงมายาก เพราะว่าเขาก็พยายามแกล้งเราไม่ให้ลงมาเกิดได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องจบในชาตินี้เลยจริงไหมครับ เราต้องเอาให้จบในชาตินี้ของเราเลยว่าเราต้องขยายไปทั้งโลกให้ได้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าสร้างเลยตึกเดียวนะครับเอาสักสามตึกเลยดีไหมครับ เราจะได้มีพระมาตั้ง หกพัน กว่ารูปแล้ว